สวัสดีครับ พวกเราครับช่องพลายบุญส่งน้องธันวาครับ
ครับวันนี้จะไปทางไหนครับหัวหน้าครับ
เราสร้างครับ
อ๋อไปเอาสร้าง
ครับ
เอาสร้างไปใส่เนาะ
สร้างบุญส่งกับธันวาครับ
อ๋อ
สร้างเป็นปลา
เราพาเข้าบ้านเนาะ
เอาเอามันเข้าบ้าน
ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับพี่น้องเอาควาญเทน พาไปเอาสร้างอยู่หม้องใดครับ นี่ครับผมพี่น้อง หลังจากที่ว่างเที่ยงนี่โอ้ยเต้นดีครับขนาดครับธันวาเขาครับ เบิ่งผมพาไปเบิ่งกับควาญเทนครับพี่น้อง
นี่ได้ไหน
ฮะ
นี่ได้ไหน
เอ้ย พอมันพ่อจะตีร่างกายหมดแล้ว
ไม่รู้
เออ ข่อยดิข่อยถือใจข่อย
ฮะ ถึงใจจ่อ
เออข่อยถือใจข่อยจะตีร่างกายนะเพราะมันสร้างเลย
ไม่รู้ ไปว่าจะสั่ง สร้างไม่ได้
เอ้ยสร้างเต้นดีแล้ว
เดี๋ยวมาลักเบิ้งวะเจ้าเบิ้งวะ
ฮะ
มาเบิ้งว่าตอนตอนเที่ยงอะ
เออ มาถ่ายคลิป
แม่นบ่
อืม
บ่เป็นหยังหรอก
เออดีครับ
นี่ดีกว่าดีกว่าอยู่อยู่ข้างในบ้าน
เออ ดีก็อยู่ข้างในอีก
ออกไปข้างนอกเลย อ้าว อ้าว
นี่ครับผมการทักทายของควาญเทนครับ อืม
ขอขอกัน
เบิ่ง
เป็นหยังว่าคือใส่ปลอกสองขาเลยครับ เป็นการเพื่อความปลอดภัยของของม้าสร้างครับ ของม้าสร้างเองด้วยเองนำแล้วก็ เพื่อเฮ็ดให้สร้างเฮาบ่เสียนิสัยครับ ถ้าเกิดว่าหาว่าเขาหลุดไปหลุดหลุดไปจังไดนี่ พูดว่าเขาหลุดโซ่นี่แม่นบ่
อืม
พูดว่าเขาหลุดโซ่นี่นี่โซ่ที่ล่ามไว้นำกกลังนี่ถ้าเขาหลุดไปจังไดเขาก็ยังเหลือ อะปอกขานี่ไว้แม่นบ่
อืม
นี่เขาสิไปได้ไกลบ่ได้นะสิ
ครับ
เขาจะความ ความเร็วของเขามันสิช้าลงนะมันสิลดลง
อืม พี่ทิศปล่อยปล่อยตัวบนเลยพี่เอาตัวเอาโซ่ตัวนี้ไปนั่น
นี่
นี่ละพอเนี่ยทิศบ่บ่นี่เอาตัวนี้ไว้นี่ละ
นี่นะ
เออตัวอยู่หน่อย เออทางหน่อยถอยถอย
นี่ความช้าของเขามันก็สิลดลงเขาก็
ครับนี่ควาญเทนก็มีข้อคิดดีๆให้เด้อพี่น้องครับ
อย่างเฮานี่ก็
ผู้ใดเพิ่นถามมา
มันบ่เฮ็ดให้สร้างเฮาเสียนิสัยนำครับ
ครับ
มันดีทั้งสองอย่างปลอดภัยทั้งตัวเฮานำ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็สร้างเฮาก็บ่เสียนิสัยถ้าว่าหลุดไปอีหลีนี่ โอ้มีแต่ความเสียหายครับถ้าไปกินของเขานี่เฮาเสียเงินนี่ครับ
อืม งานเขา
งานเขาอีกถ้าว่า เป็นจังไดมาถ้าเกิดมัน โอ้ ถ้าว่า เอ้า ถ้าเกิดว่า หลุดมาหยังมานี่ หรือว่า เวลาไว้น้ำปลาแล้วบ่ได้ใส่ปลอกขาสองขานี่ถ้าสิไล่มะจังไดนี่ก็ เฮาก็ยังเล่นหนีทันนะครับ
เบิ่งส่งนั่นเลยครับพี่น้อง
นี่
ทำผมบ่ได้ลามสองขานี่โอ้ย
ก็เพื่อความ อืม ว่าคือจับบ่ได้ดอก
อยากให้เลือด
มื้อนั้น มื้อนั้นถ้าบ่ ผู้ไว้สงกรานต์คือสิจับบ่ได้ดอก
แล่นตกใส่บุ เออ
ส่ำนั้นขนาด สองขาส่ำนั้นก็ยังโดดมาย่องๆๆเฮ็ดใส่อยู่เนาะ บ่บ่มีหยังครับมันเพื่อความปลอดภัยของเฮาเองครับเพราะว่าเฮาบ่เก่งส่ำนั้นครับ
ครับ
แต่อีกอย่างถ้าว่าเป็นหยังมานี่คนเจ็บโตก็คือคนที่เลี้ยงเนาะ
เอาเองเนาะ
แม่น เฮาก็ต้องเอาความปลอดภัยของเฮาเป็นลำดับแรกผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างครับ เฮาบ่เก่งสร้างส่ำนั้นครับ เฮาก็ เอาสิ่งที่ดีที่สุดแหละครับเพื่อความปลอดภัยของเฮาเอง
มามามา คุณครับเบิ่งห้อยธันวาแท่งกันมือขาดเบิดครับ
เอ้ยท่านว่า
เบิ่งเป็นหยัง
เอาว่าแล้ว
เบิ่งเบิ่งห้อยครับ บุญส่งเฮา เบิ่งอัน ผูกไว้ใกล้กันน่ะติดกันแล้วก็
อ่าครับ
ธันวาก็เฮ็ดแต่พีครับ มาปะมามามา
อันนี้ก็
ไปเลยเข้าบ้านเลยมาเดี๋ยวนะ
เป็น
มาเลย
บ่ได้ว่าฮู้เองเฮ็ดเองครับเป็นการเลี้ยงมาตั้งแต่ใดแต่ไรแล้วครับเขาเฮ็ดมาจังซี่แต่ดุนแล้วครับ เฮาก็บ่ทิ่มวิชา ทิ่มวิธีที่เขาเคยเฮ็ดมาเฮาก็ เฮ็ดคือเก่าครับ
ตามบรรพบุรุษเพิ่นนั่นล่ะครับพี่น้อง
แม่นเฮ็ดตามบรรพบุรุษอะดีที่สุดแล้วครับเขาสิบ่ได้ว่าเฮาได้ ว่าโอ้ มาสร้างรุ่นใหม่คือเก่งแท้ ปล่อยสู่ปล่อยหยังจังซี่บ่ใส่ปอกใส่หยังเขาสิเว้าเฮาได้นะครับ คำคนเฒ่านี่ ฟังคำคนเฒ่าไว้อะดีที่สุดแล้วครับ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ หยังบ่ฮู้เราก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนครับ ถ้าสิฮู้เองเฮ็ดเองมันก็บ่ได้ครับ อันนี้ก็ มีบางคนบ่เข้าใจนะครับอันนี้ก็สิอธิบายให้ฟังครับ ไปเข้าบ้านไปไป
มามามา
เรียบร้อย
โอ้ ว่าจะไข่ไอ้นกไหม ว่าจะไข่นก
โอ้มาหอดคายไข่ออก
เออเฮ้ย ยังไงเต้นไปอุตุบาทนะ
ยังวะ
เดี๋ยวเอาขั้นนี้ไปเอาขั้นนั้นไปเอาไอ้นั่นก็ได้จาน เอาขั้นขาวไปเอาไอ้เล็ก เอาไอ้ปูปูกับมาหรอก นี่สามมันจาน
นะครับ
สองกับมันมียัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ เดี๋ยวใส่ฮะ
ที่อาคารนี่ปูมาก็ได้จานนี่
ครับ
เอาไปเอาข้อเดียวเลย
เออ
นี่ นี่แหละครับก็บอกไว้เพื่อ มีความรู้เล็กๆน้อยๆครับ
ก็บอกไว้ดีครับบุญส่งเป็นนิสัยจังซี่แหละครับ
เอา
เพราะว่า
เอา
หลุดหลุดหลุดมือเจ้าของนี่
อิหยัง แม่น
แม่นเลยล่ะผู้ใดคันว่าบ่เคยจับนี่เข้าไปนี่ถือครับพี่น้อง
อิหยังที่มีทางกันเฮากันไว้ดีกว่าแก้ครับมันมีทางอันนั้นอยู่แล้วเฮาฮู้อยู่แล้วว่ามันสิเป็นจั่งใดเฮาก็กันไว้ดีกว่า
แม่นครับ ย่ำพลาดมาก
ยามพลาดมาสิว่ามันเป็นอุบัติเหตุบ่ได้เด้อครับเพราะว่า มันบ่มันแม่นมันเป็นความตั้งใจเนาะที่เนาะเฮาฮู้อยู่แล้วว่ามันเออ
แม่นครับ เป็นความมักง่ายของเราครับ
เฮาสิว่ามันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นไปบ่ได้ครับเพราะว่าเฮาฮู้อยู่แล้วว่ามันมีวิธีป้องกันอยู่แล้ว เฮาก็ป้องกันไว้ดีกว่าครับบ่อยากให้มันเกิดครับ
ความมักง่ายของผมนั่นคือคือว่าล่ะ ว่าผมมันเรียกที่จะบ่ผูกมันผมผูกบัดนี้
อืม
อันนั้นหลุดบัดนี้ครับ
ผูกผูกผูกอยู่แต่ว่าโซ่มันหลุด
อยู่หลุดที่แรกผมว่าสิบ่ผูก
แม่น อันนี้มันก็ยังดีมันที่มีปลอกขาเนาะ
เอา
เพราะว่าถ้าว่ามันเล่นไปบ่ให้เขาจับนี่ ฮะ
เจ้าก็คือ คือมันหยามากบ่
เออมือหยามา
หามากเลย
กินน้ำครับ
ไปเบิ่งไปแล้วมื้อนั้น
อย่างใดก็ถ้าว่ามันหลุดจากมือเขาไปนี่สมมุติว่าบ่ให้จับนี่ อย่างใดเขาก็ยังตามทันครับเขาไปแห้งบ่ได้ถ้าเขาถ้าเขาบ่ไล่เฮานี่
ผม เคยเคยเป็นครับพี่น้อง
เออ
เคยเป็นประจำเลย
ถ้าเขาสมมุติว่าถ้าหลุดจากโซ่นี่ถ้าเขาบ่ไล่เฮานี่ก็เขาก็สิแล่นหนีแม่นบ่
หนี
เออสิแล่นหนีบ่ให้จับ
หนีปั๊บบัดนี้เฮาไปนำคุ้มบัดนี้กลับคืนมาไล่เฮาในบัด
เออ นี่ นี่พอเฮาเข้าไปเอานี่เฮาสิเข้าใกล้โตเขาบ่ได้เลยครับแต่ถ้าว่าเฮามีโซ่น่ะติดขาไว้ ถึงเฮาสิเข้าใกล้โตโตสร้างบ่ได้เฮาก็ยังเอาป้ายโซ่นั่นสามารถผูกไว้นำต้นไม้ก็ได้
ครับ
แล้วให้เฮ็ดให้เขาอารมณ์ดีก่อนให้เขาเชื่อใจเฮาก่อนเฮาค่อยเข้าไปเอาครับ อันนั้นมัน คือว่าเป็นหยังคือเฮาต้องติดโซ่ไปตลอดจังซี่นะครับ อันนี้คือสิบอกให้ฟังครับบางคนก็บ่เข้าใจเนาะบ่เป็นหยังครับ
เพราะว่าผมผู้เฮาเป็นคนเลือกตั้งรุ่นใหม่เฮาบ่
อืม
เฮาบ่รู้เนาะพี่เนาะ
อืม
บางเที่ยเฮาก็ฟังผู้เฒ่าเพิ่นบอกเพิ่นหยังเฮาก็ต้องจำไว้
อืม เฮาก็สิเฮ็ดอิหยังให้มันปลอดภัยสำหรับเฮาที่สุดเลยเนาะ
ควรสร้าง บ่แม่นว่าสิมีแต่ทฤษฎีบ่ได้มันต้องปฏิบัติครับพี่น้อง
อืม
เฮาสิเอาแต่
ครับ
หลักการมาบ่ได้
เอ่อ อันถ้าไปอีหลีนี่ถ้าเฮา
เหตุการณ์จริงกับเพิ่นคำเรียนรู้นี่
เออ
บ่คือกันเลยครับผมสิบอกพี่น้องครับ
ถ้าเขาเฮาถ้าเฮาสิเอาอีหลีนะสมมุติว่าเขาไปอีหลีเฮาเอาบ่ได้ดอก
แม่นคือสร้างครับ คือเฮากับมดนี่แหละเฮาสิเหยียบสิกำยามใดก็ได้ไง
อืม อืม
แต่เพิ่นแล้วแต่เพิ่นจังซี้นะตัวเพิ่นนิสัยดีผมก็ย้องครับ
ครับ
ว่าโอเคดีของเพิ่นอีหลีแต่ตัวที่เพิ่น
แม่น
บุญส่งนี่ก็บ่แม่นว่าบ่บ่ว่าบ่แม่นว่าบ่ดีดีครับแต่เคยเป็นแล้วก็เฮาก็
อืมเคยเป็นเฮาก็เฮาก็สิพยายามสิแบบ
แม่นครับ
เปลี่ยนนิสัยให้เขาให้
อันใดที่เฮาที่แบบ
อืม
เซฟตัวเฮาเองได้อะเฮาต้องพยายามเอาพี่น้อง
เออเออ
ว่าเพิ่นก็เริ่มสิเป็นบ่าวแล้ว
แม่น
ความคึกคะนองก็
เอาตัวใดที่เขาเคยเฮ็ดผิดพลาดเราก็สิพยายามแก้เนาะ
ครับ
สมมุติว่ามันเคยเป็นเคยเป็นแบบเวลาปล่อยสูบไปหยังมันเคยเป็นจังซี่
แม่นครับ
เราก็สิแก้ใหม่เราก็สิ อ่า พยายามที่สิ ให้เขาเรียนรู้แบบวิธีใหม่เราก็สิ
ครับ
บ่ให้ประมาทนะครับ ให้เขาอ่า พยายามที่สิให้เขารับรู้นะ อ่าปลูกฝังเขานะครับปลูกฝังเขาใน
บางเทื่อยามเพิ่นผิดแล้วเรา
ทิศทิศทางที่ดีเนาะ
เราไปไล่จับแล้วบางเทื่อเพิ่นก็ย้านเพราะว่า
อืม
ย้านเราแบบไปใช้ความรุนแรงจั่งซี้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
อืมอืม อืม
เพิ่นก็ต้อง คือป้องกันตัวเพิ่นเองอะ
อืม
ช้างครับ
แม่นจ้างเขาว่าจนมุมมันก็สู้ตัว
เออ แม่นครับ บัดเราก็ต้องใช้ความแบบให้เพิ่นเชื่อใจคือควาญเทนเพิ่นว่าล่ะคันเพิ่นเชื่อใจเราแล้วเพิ่นก็ให้เราจับ
อืม อืม
มันก็บ่ยากครับ แม่นครับ
นี่เราก็ค่อยๆดัดไปเราก็อยากให้ช้างเรานิสัยดีเนาะ
ครับ
คนเลี้ยง บ่มี ผู้ใดอยากให้ช้างเจ้าของ นิสัยบ่ดีดอกครับ
บุญส่งแต่กี้ผมไปเคยไปอยู่ อันนี้เว้าครับผมก็บ่ได้ว่าเพิ่นอันนั้นเนาะ
อืม
ไปเฮ็ดผมไปที่ผมไปรับแขกไปเฮ็ดงานอยู่เชียงใหม่
อืม
รับแขกรับฝรั่งบ่แม่นแขก
เออ
แต่ว่าก็ปล่อยโลกสวย
ปล่อยอย่างเดียว อืม
บ่มีโซ่บ่มีตะขอ
อืมบ่มีหยังเลย
ปล่อย บ่มีหยังเลยครับแต่พอเพิ่นเป็นมา เพิ่นอยากเฮ็ดหยังตามอำเภอใจเราก็บ่มีปัญญาที่แบบ
อืม
สิอันนี้ได้นะครับ
เอ่อสิบอกเขาสิแบบสิสอนเขาได้
บ่บ่มีปัญญาเลย
บ่มีปัญญาสิปลูกฝังเขาได้เลย
แม่นครับ
เราก็ต้องปล่อยไปตามนั้นแล้วทีนี้
แม่นเออปล่อยดุดุหลายก็ยามบัดนี้ครับ
พอ เออ พอเฮ็ดพอเขาเฮ็ดได้ตามเฮ็ดได้เขาก็สิยามครับเขาก็
ยาม
เขาเคยเฮ็ดได้เขาก็สิเฮ็ดอีกครับ
ครับช้างแนวเราสอนนี่
อืม
จับยากแต่อันแนวไปเพิ่นคิดเอาเองนั่น
อืม
ง่ายโพดบัดนี้ นี่ครับแต่เว้าเรื่องหัดเรื่องหยังอะดีโพด
อืม
หัดหัดนี่ฉลาดแรง
อันนี้เราก็เว้าในความคิดของเรานะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำ
ครับเพราะว่าหมู่เราก็บ่แม่นคนเก่งเราก็เป็นควาญช้างหัดเลี้ยงช้างใหม่
แม่น แม่นครับ
ครับ จั่งผมนี่จั่งควาญเทนเพิ่นก็ยังบรรพบุรุษเพิ่นก็อยู่เมืองช้างเพิ่นก็รู้จักช้างแต่ผมนี่ เป็น เว้าตามว่าพี่น้องผมบ่มีคนเลี้ยงช้างเลยเดะ
อืม
มีแต่ลุงลุงเพิ่นก็ไปได้ ป้าเพิ่นมีคนเลี้ยงช้างแหน่เพิ่นก็จั่งรู้แต่เว้าเรื่องช้างนี่ผมบ่รู้เรื่องช้างเลย
อืม
ผมหัดเลี้ยงญ้อนว่าผมมัก
เว้าไปแล้วคันบ่ได้ปฏิบัตินี่ โอ้ บอกบ่ได้เนาะที่เนาะว่ามันง่ายหรือมันยากเนาะ
เหตุ เหตุการณ์จริงกับกับที่สิ่งที่เขาบอกกับการเรียนรู้มันบ่คือกัน
อืม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เข้าไปเลย
ครับข้อคิดดีๆนะครับบอกกล่าวกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ
เฮ้ย
เอ่อ ขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามคลิปของเรานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ